13:58 กลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ว่ากันต่อนะครับผู้ชมครับ เรามาพูดถึงเรื่องของสงขลากันหน่อยข่าวสังคมกันบ้างเลยนะครับ สงขลาเด้งผก.หาดใหญ่เข้ากรุ เช่นพิษบ่อนไปปั่นครับมาฟังกันเลยนะครับเมื่อวันที่10พฤศจิกายนพลตำรวจตรี ธนพร พลรัฐวัฒน์วงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้มีคำสั่งด่วนให้พลตำรวจเอกสารพรกลิ่นหวานรองผู้บังคับบก.สถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ ได้ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมกับแต่งตั้งให้พลตำรวจเอก ปรีดาเปี่ยมวารีรองผู้บังคับการนจำ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาไปรักษาราชการแทนที่บกกสภ.หาดใหญ่โดยมีผลตั้งแต่วันที่หลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ได้บุกทลายจับกุมบ่อนการพนันโปปั่นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณป่าละเมาะ พื้นที่หมู่ 1ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยสามารถจับกุมนักพนันได้จำนวน36คนพร้อมของกลางเป็นเงินสดกว่า 70,000 บาท ซิมโลหะ แทนเงินสดจำนวน85อันและอุปกรณ์การพนันเล่นการพนันเล่นพนันโปปั่นอีกจำนวนหนึ่ง ก่อนแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันหรือโปปั่นเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด พบพร้อมของกลางสั่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ ดำเนินคดีต่อไปด้านพลตำรวจเอกธนพรกลิ่นหวานรองผู้บังคับการสถานีสภ.หาดใหญ่ได้สีหน้าเกลียดเครียดและกล่าวเพียงสั้นๆว่าพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่ที่อย่างดีที่สุดแล้ว